มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลุดเต็มๆ ชุดที่คาดว่าลิซ่าจะใส่โชว์ในงาน Victoria Secret แห่แชร์ว่อนโลกโซเชียลนะคะ กับภาพชุดเกราะทองหวานๆ ที่เสียงเล่าลืออ้างว่าชุดเกราะทองชุดนี้จะเป็นชุดที่ซุปตาสาวลิซ่า ลาลิสา จะใส่ขึ้นโชว์บนเวทีแฟชั่นโชว์สุดปัง Victoria Secret ค่ะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ตุลาคม ที่จะถึงนี้ งานนี้บอกเลยว่าถ้าข่าวลือเป็นจริง และลิซ่าได้ใส่ชุดนี้โชว์จริงตามข่าวลือปังแน่นอน แล้วมารอลุ้นกันว่าเพลงไหนที่ลิซ่าจะร้องให้บรรดานางฟ้าวิกตอเรียสับขาบนรันเวย์ ชุดที่คาดว่าลิซ่าจะใส่โชว์ในงาน Victoria Secret ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ